สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ห้องเรียนออนไลน์บายครูป้อม นะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยของ สุขนิสัยที่ดีค่ะ นะคะ สุขนิสัยที่ดีเป็นอย่างไรแล้วเด็กๆต้องทำอย่างไรบ้าง จึงจะมีสุขนิสัยที่ดีนะคะ เดี๋ยวครูป้อมจะพาเด็กๆไปชมคลิปนะคะ คลิปวิดีโอการที่เด็กๆจะมีสุขนิสัยที่ดีได้ เราต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมกันเลยนะคะ
เด็กๆ ควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามสุขนิสัยที่ดี และปฏิบัติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เด็กๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญเติบโตตามวัย และมีภูมิคุ้มกันโรค สุขนิสัยที่ดีที่เด็กๆ ควรเรียนรู้มีดังนี้ หนึ่ง การรักษาความสะอาดของร่างกาย เด็กๆ จะต้องแปรงฟันให้สะอาด แปรงอย่างน้อยวันละสามครั้ง คือ ตอนตื่นนอนในตอนเช้า หลังรับประทานอาหารกลางวัน และก่อนเข้านอนในตอนกลางคืน อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดฟัน คือ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และแก้วสำหรับใส่น้ำไว้บ้วนปากค่ะ หลังจากที่เด็กๆ แปรงฟันสะอาดเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ ต้องสระผมด้วยนะคะ การสระผมเด็กๆ ควรสระเป็นประจำทุกวัน เพราะทั้งวันที่เด็กๆ ทำกิจกรรมจะมีเหงื่อออก และมีฝุ่นเกาะที่ผม ถ้าหากเด็กๆ ไม่สระผม จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค อาจทำให้มีเหาได้นะคะ และสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดผมของเด็กๆ คือ แชมพูค่ะ หลังจากที่เด็กๆสระผมเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้องทำความสะอาดตัวด้วยนะคะ สิ่งที่ใช้ทำความสะอาดตัว คือสบู่ เด็กๆต้องราดน้ำ หรือทำตัวของเด็กๆให้เปียกชุ่มก่อน แล้วใช้สบู่ถูๆให้เกิดฟองทั่วทั้งตัว หลังจากนั้นใช้น้ำล้างฟองสบู่ออกจากตัวให้เกลี้ยง แล้วใช้ผ้าเช็ดตัว เช็ดให้แห้ง ก่อนไปสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการรักษาความสะอาดร่างกาย คือการตัดเล็บ เด็กๆต้องตัดเล็บอย่างน้อย สองสัปดาห์ให้ตัดหนึ่งครั้ง อย่าปล่อยให้เล็บยาวนะคะ เพราะถ้าหากเล็บของเด็กๆยาว เวลาที่เด็กๆมีอาการคันตามร่างกาย แล้วใช้เล็บไปเกา อาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ แล้วถ้าปล่อยให้เล็บยาว เชื้อโรคและสิ่งสกปรกต่างๆ จะเข้าไปอยู่ในเล็บของเด็กๆได้ค่ะ สอง การรับประทานอาหาร ในหนึ่งวันเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น ในแต่ละมื้อ เด็กๆควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ เลือกรับประทานอาหารที่สด สะอาด และปรุงสุกใหม่เสมอนะคะ สุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆไม่ควรรับประทานอาหารที่หมดอายุ หรือมีแมลงวันตอม หลีกเลี่ยงผักและผลไม้ที่มีรอยช้ำนะคะ เพราะถ้าหากเด็กๆรับประทานเข้าไป อาจจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ
เด็กๆขาเด็กๆควรดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และขับถ่ายให้เป็นเวลา จะช่วยให้เด็กๆมีสุขนิสัยที่ดีได้นะคะ วันนี้ครูป้อมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ